สบายดีพี่น้องสบายดี เอฟ ซี ทุกท่านพบกันที่กับพี่น้องสองน้องพายุพบกันยามเช้าเด้อพี่น้องเด้อ เฮามาแต่แต่ตีสี่พี่น้องเอ้ยเฮาบ่ได้ถือโคมดอกมางุมขิดกระทงเอา มาหาเห็ดพี่น้องเอ้ย หาเห็ดก็พอเจออีกสองคนปลุกผลแต่แต่ดึกๆ หาเห็ด ละโงก เห็ดเผิงก็เอา เสียงคน พอ มืนตาแจ้งออกมาเสียงคนแซวๆอยู่ เพราะว่ามัน เผาหาพี่น้องเอ้ย ไปย่างย่างเข้าป่าต้น แล้วก็เมื่อ นี่แหละคือป่าเห็ดพี่น้อง หึ เปียกเพิ่งขึ้น ขึ้นที่ฝนตก นี่เขาไปรถนี่ครับ ไปรถหาทางไหนก็ไป ป้าพายุอยู่กับอ้าย เสียงคนแซวๆอยู่พี่น้องเอ้ย เลาะไปเลยแถวใดก็ดิ จักสิได้หรือบ่พี่น้องเอ้ย พอเฮาเผา หา แต่เช้าบ่ได้ถ่ายพี่น้องอีกอย่างมันมืด มันมืดแล้วเฮาบ่ได้ถ่าย ว่านี่ยายมาหาเป็นกระตาวนะ บัดนี้เขาเจ้ารู้จักเฮาถ่ายคลิปเนาะเขาเจ้ารู้จักหน่อยเขาเจ้ามาหา อันนี้คือป่าเห็ดพี่น้องเอ้ย เมื่อคืนที่ฝนตกแต่ว่าตกบ่แห้ง ตกพอเปียก พอข้างใบตอง จะไปมาเนี่ย เสียงอึกอะอึกอะหาน้ำมากกับพอเจอสองคน เขาเจ้าน้ำมันเยื่อง เขาเจ้ามันเยื่องแล้วมันจังบ่ละบ่ได้นี่ ได้บ่หลาย เลาะไป จะได้ได้ก็เอา การมันเป็นของเฮาก็ได้ คือเสียงแม่อ่อน กับแม่บ่ลูกนี่แหละ เฮาเห็นเห็ดเลยพี่น้อง นี่แคมทางคักแน่ นี่นี่เห็ดระโงกนี่ นี่ แคมทางคักแน่ <coughs> อืม
รถ ปลา
อืม จนเฒ่า ห้องหมู่บ้านนี่ยายมาหาผู้เดียว
บ่เห็นดอก
นี่จะดอกบานมาพี่น้อง
บ่
เฮ็ดกา เขาเจ้ามาเยื้องพี่น้อง เขาเจ้ามาเยื้องเอาแต่แต่เมื่อคืนนี่มันบ่เห็นติมัน เขาเจ้าเยื้องแล้วมันเห็นคัก เยื้องไปแล้วขาว เฮาผัดมาหายาม เช้า ได้กับส่วนน้อยพี่น้อง มาสั่งเขาเจ้ามาเยื้องจ้ะ มื้อเช้า มื้อเช้านี่มาหอดปลาเฮ็ดเพราะว่าบ่เห็นหุ่ง ย่างไปซื่อๆก็ก็ก็หมดแล้วครับ นี่คือเห็ด ละโงก นี่แต่อันเห็ดละโงกบานพี่น้องเอ้ย สิได้เมื่อเลยเด้อบัดนี้ เมื่อ ไปเจออยู่มาหาไทยนา ได้หยุดหน้าก่อน ยังบ่ทันได้แล้ว <coughs> อืมออกได้ใช้ได้บาน เฮ็ด หาหมองออกบ่ได้ นี่ ขณะเขา เปิดผู้ค้ายาวปุยวงเอ้าเอ้าเอ้าเช็ดเช็ดเช็ด
มันก็ เบ็ดปลามันแต้มเลยนะ เขาเจ้าจะสิบ่หา
หน้าเขาเจ้านี่ บ่แม่นนะ
ไปจั่งใดปีนี้ไปได้บ่
บ่
ปีนี้เรา
ขาดหลอดหัว
เราบ่เฮ็ดบ่ปีนี้
บ่เหลือ แล้วก็เห็ดคือเก่าหั่นแหละ แต่พอแกงเฮาก็ดีพี่น้อง
เขาเจ้าเผาจ้ะ
เห็ดเถาฝนตกมาใส่
เผามาหาเฮ็ด
<coughs> ผู้เฒ่ามาเฮ็ด ว่านี่ยายว่าได้หลายได้ยาย นี่แต่ดอกจูมกับไข่
มันออกเมื่อคืนฝนตก ฝนตกน้ำอาบเลย
แต่ดอนนี่บ่มีบ่
บ่
เมื่อคืนนี้มานะมันอ่ะนะ มืดคืออยู่ที่
เป็นเฟื่อง
เบิดแล้วก็ถิ่ม
เป็นแบบ
เป็นแก๊ส
ตุ้ม ไป มาก
จักละ
ก็ก็เฟื่อง
โอ้พี่น้องขอท้าชดผู้เดียวเราดำ เขียว ไปย่างย่าง นี่ โอ้ย ตื่นแต่เช้า ยายเราไปเราไปถูที่ไป
ตัวเราเป็นมากกว่า
อืมคือเราสิมาน่ะประมาณแปดเก้าโมง ห้าผัดเวียกห้าผัดลาย พอเจอพอจันสิไปถ่ายลูกบี้อีกแน่ บี้ไทยไทยนา
ไปวะ
เสียงไฟเซลเซล มาเคาะก็จะจะมัดเนาะ ยังยังอยู่ อืม
จะต้องว่า เนี่ยเอาขนาด
เขาเจ้าขึ้น อันกะยามหายยามนาพี่น้อง เขาจิหล่อลาย เราอ่านกะตาเดียวกับพ่อบ่
ใจเย็นตก
เราควายเราเหมือนเป็นสิบบ่
เดี๋ยวกูง่ายให้กู
กำลังหยางเมื่อพี่น้องเอ้ย ใกล้ได้ ใกล้ ใกล้เติบอยู่ได้
เนี่ย
อืม
คือรอดมันก็รอดง่าย
เอาขนาดมักจัดทางกลาง เอาเราสิไปใส่นะเราสิจับเออ
ถูก
ผู้ดีดำน้ำจัน เอาพระจะใช้นายเรา บ้านเฮาก็อยู่หากินแนวนี้แหละพี่น้องเฮ้ย หาเห็ดหาหอนหาหน่อไม้ ปาด ดินดิน เบิ่งพี่น้องสังเกตตัว ตัวดำแล้วกับตัวบ่ดำตัวดำนี่สีเขียวขึ้นมาโลด พอท่านได้ดำนี่แม่นเบิดแถวถงเขาเจ้า ย่างจนเมื่อยหนึ่งแล้วเพื่อสิฮอดเฮือน เคยในแต่มัน บ่แดดมื้อนี้นะ อันนี้เขาจะจ้างคนดำ กะเขาเจ้ายาวเนาะ เราว่ากะล้านน่ะบ่เปลืองเรา
ตา
อืม อืม
เออกล่าวนะ
กะงามผู้ดีดำ บ่เปลือง ถ้ากะกีบก็กะเข็มเนี่ยโอ้ย ปลุก ปลุกพอเจอตั้งแต่เช้า งามเบิ่งแถวนี้เป็นตาสิงามเนาะ เขาเจ้าดำ
ยากถึงอะไรนะ
มันอยากเงาแดดแต่ว่ามันติดแล้วได้นี่
มันเคี้ยว
จังไหนแล้วเอาปุ๋ยใส่ก็เบ้ยเหลือแล้วนี่
เคี้ยวขึ้นเลย
อืม จำนี่แหละพอดีใส่ปุ๋ย น้ำก็ดี หอมได้พี่น้องกะกับเขาเนี่ยหอม ดำใหม่ๆ
น้อยโพดบริษัท
อืม
ตรงเปลือกเรานี่เขาบริษัทหา
โอเคพี่น้องมาอันนี้ก็จะจบคลิปไปเพียงเท่านี้เพื่อจะย่างมาเพื่อนผู้ คลิปหน้าพบกันใหม่พี่น้องสบายดี